ดูนะไอ้สัตว์ กูส่งตัวเก่าไป กูก็ได้ตัวเก่ากลับมาเหมือนเดิม ดูนะครับ ผมจะเสียบไฟ ดูนะ ผมจะเสียบไฟให้ดู เนี่ย ไฟก็ไม่ติด กูส่งไปเคลมมึงก็ส่งตัวเก่ากลับมา ไอ้ควาย หมดคำจะพูด เดี๋ยวกูรื้อแป๊บ รื้อแล้วครับผม ดูจะเสียบมัน เท่เด้ ไม้ติด ไอ้สัตว์ กวนส้นตีน เดี๋ยวมึงเจอกู ไป เตรียมอุปกรณ์ก่อน มึงต้องเจอกู ร้านหัวควย แตก แตก สัตว์ ยังไง เดี๋ยวกูหักโชว์เลย <laughs> หักไม่ได้เว้ย แข็ง ไอ้สัตว์ หักไม่ได้ แข็ง ไม่ต้องไปส่งไปเคลมให้มันละ สองรอบแล้วไอ้ควาย ปิดร้านไปซะ ไอ้สัตว์ เจ๊งไปมึงอะ ขอให้มึงเจ๊ง